ในอดีตที่ผ่านมา เกษตรกรส่วนใหญ่อยู่ในระบบการซื้อขายแบบดั้งเดิม ที่เกษตรกรแต่ละรายแยกกันขายให้กับพ่อค้าคนกลางที่มารับซื้อ มักจะประสบปัญหาหลักคือการขาดอำนาจต่อรองในการขายผลผลิต ส่งผลให้เกษตรกรขายผลผลิตได้ในราคาต่ำ และเป็นผู้รับความเสี่ยงจากความผันผวนของราคาและปริมาณผลผลิต เพื่อหาทางออกหรือแก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืน การรวมกลุ่มเกษตรกรเพื่อขายผลผลิตของตนเองอาจจะเกิดขึ้นได้ในหลายรูปแบบ เช่นวิสาหกิจชุมชน สหกรณ์ หรือการรวมกลุ่มภายใต้การสนับสนุนขององค์กรภายนอก การรวมกลุ่มเพื่อขายผลผลิตนี้ เกษตรกรจะได้รับผลประโยชน์โดยตรงจากการมีอำนาจต่อรองในการขายผลผลิตเพิ่มขึ้น ประโยชน์ในการหาตลาด หรือติดต่อพ่อค้าให้เข้ามารับซื้อ เนื่องจากผลผลิตที่ได้ของกลุ่มจะมีปริมาณมากพอที่จะให้พ่อค้าเข้ามารับซื้อ การหลีกเลี่ยงการแข่งขันในการขายระหว่างเกษตรกรด้วยกันเอง ประโยชน์ของการรวมกลุ่มเป็นองค์กรเกษตรกร เกษตรกรสามารถซื้อปัจจัยการผลิตได้ในราคาที่ถูกลง เกษตรกรสามารถจำหน่ายผลผลิตได้ในราคาที่สูงขึ้น ได้รับเทคโนโลยีหรือความรู้จากเจ้าหน้าที่ จะทำได้รวดเร็วยิ่งขึ้นกว่าการถ่ายทอดเป็นรายบุคคล การรวมกลุ่มกันจะทำให้เกษตรกรสามารถขอรับความช่วยเหลือจากรัฐ เกษตรกรสามารถแปรรูปผลผลิตเป็นผลิตภัณฑ์อย่างอื่นได้ ในกรณีที่ผลผลิตล้นตลาด หรือราคาผลผลิตตกต่ำ การรวมกลุ่มกันทำให้เกษตรกรสามารถเอาสินค้าเครื่องอุปโภคบริโภค จากบริษัทผู้ผลิตมาจำหน่ายให้กับสมาชิกได้ในราคาที่ถูกกว่าที่ต่างคนต่างไปซื้อจากตลาดโดยตรง การรวมกลุ่มกันโดยถูกต้องตามกฎหมายทำให้เกษตรกรสามารถทำนิติกรรมต่างๆกับบริษัทเอกชนอื่นๆได้ การรวมกลุ่มกันทำให้เกษตรกรมีพลังต่อรองกับกลุ่มต่างๆได้ ทั้งนี้เพื่อปกป้องผลประโยชน์ของตัวเอง หรือเพื่อไม่ให้ผู้หนึ่งผู้ใดมาเอารัดเอาเปรียบสมาชิกของกลุ่มได้ ประโยชน์ของการรวมกลุ่มของเกษตรกรยังมีอีกมากมาย ถ้าได้ปรับโครงสร้างการบริหารงานของกลุ่ม ฝึกอบรมผู้นำกลุ่มและเกษตรกร ให้เข้าใจถึงความสำคัญของการรวมตัวกัน เข้าใจถึงการบริหารงาน และเข้าใจถึงการแก้ไขปัญหาร่วมกัน ความสำเร็จในการรวมกลุ่มของเกษตรกรจะต้องเกิดขึ้นอย่างแน่นอน